สวัสดีครับ สวัสดีครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครนะครับ วันนี้ประจำวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้วันหวยออก หรอกผมไม่ได้ซื้อหรอกนะ ผมไม่ได้ซื้อ ทั้งรัฐบาลทั้งอะไรไม่รู้จะซื้อยังไงนะ คนบ้านนอกบ้านนอก คนบ้านนอกนะครับ ก็ <coughs> เลขที่ออก 555นะส่วนมากคนไม่ถูกเยอะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจคนที่ไม่ถูกสำหรับคนไม่ถูกเราก็มีเพื่อนเยอะนะไอ้คนถูกมันประหลาดไอ้คนไม่ถูกเนี่ยปกติ ก็ว่ากันไป วันนี้นะ มันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่เราสนใจนะ สนใจ ตอนนี้คนไทยเริ่มสนใจนะ เราได้ยินเรื่องของการคืนวัตถุโบราณ วัตถุโบราณ ที่ต่างชาติมันลักไปก็ดี ขโมยไปก็ดี หรือฉกฉวยไปอะไรก็ดี แต่ถ้า สามารถนำพิสูจน์ได้ว่า <coughs> วัตถุโบราณเหล่านั้นเป็นของชาติใด อย่างสหรัฐเนี่ยเขาก็จะคืนให้กับประเทศต้นทางคำว่าประเทศต้นทาง ผมแม่งงงยิบหาย เราก็คงงงนะ คือเขาจะนำพิสูจน์ว่าไอ้ ศิลปะวัตถุเหล่านี้มันมาจากประเทศไหน โดนลักลอบมาจากประเทศไหน ใครจะมีหลักฐานไปยืนยันอย่างโกลเด้นบอยเงี้ยเราก็มีหลักฐานยืนยันเมื่อจะบันทึกของคนนำออกไปก็ดีคนที่ขุดค้นพบเจอก็ดีหรือฐานเทวรูป พระเจ้าสุริยะวรมันที่6ที่ยังคงอยู่ แล้วก็จากพยานที่เขาบอกว่า เขาพบรอยแตกหักตอนที่เขาล้างอ่ะตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของเทวรูปนั้นอ่ะแล้วเขาก็แจ้งไปว่าเขาแล้วเมื่อไปตรวจสอบแล้วเนี่ยมันหักตรงนั้นจริงๆนั่นแหละเขาก็เลย จะคืนให้เราเพราะเป็นประเทศต้นทางในขณะเดียวกัน เขมรมันบอกมันเป็นอารยธรรมของมันเป็นของพวกมัน นะ ให้คืนกับประเทศมันนะ นึกออกไหม และหลายชิ้นก็ถูกคืนกลับประเทศกัมพูชานะ เฮ้ยถ้าเราคิดกันง่ายๆคิดกันอย่างไม่คนไม่มีความรู้เลยเอาดีกว่าอะประเทศกัมพูชาเกิดเมื่อไหร่ โอ้ยเกิดไม่กี่ร้อยปีนี่เองและอารยธรรมนั้นสร้างมาเมื่อไหร่ เป็นพันปี เฮ้ยของเขมรของประเทศเขมรมันไม่มีเขมรไม่มีประเทศเขมรไม่เคยมีกษัตริย์มันจะไปสร้างอารยธรรมเหล่านั้นทำไม สุริยะวรมัน ชื่อสยามนั่นแหละคือกษัตริย์สยามไม่ใช่กษัตริย์เขมร นะดังนั้นเนี่ยถ้าผมพูดอย่างนี้นะ ถ้าบอกว่าจะคืนที่ประเทศต้นทางประเทศต้นทางตอนนั้นกัมพูชามันเป็นอาณาจักรกัมโพชหรือศรีกัมพุทธ นะ นางอะไรกัมโพชรัศมีเนี่ยนะ เนี่ยลูกสาวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพวกสยามดูชื่อดูชื่อดูชื่อ กัมพุชรัศมีหรืออะไรเนี่ย นะ เป็นพวกสยาม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคืนก็ต้องคืนให้เจ้าของประเทศคือประเทศสยาม มันเป็นอารยธรรมสยามทั้งประเทศเกิดใหม่กัมพูชานั่นแหละ หรือลาวหรือ เวียดนาม ไปยันซีปินจดอินเดียนะของสยามประเทศทั้งนั้น เฮ้ยจริงเหรอสมชายจริงนะทีนี้มันก็จะมาเข้าเรื่องที่บอกอ่ะแล้วมึงรู้ได้ไงใช่ไหมมึงรู้ได้ไงมึงจะทวงคืนได้ยังไง มีวิธี เขมรไม่มีประเทศเขมรไม่เคยมีกษัตริย์ ฟิลิปปินส์จดอินเดีย เวียดนามอินโดนีเซีย ทั้งหมดเนี่ยเคยเป็นจังหวัดในพันจังหวัดของสยาม นะเราไม่ได้ไปตีเอาเมือง อินโดนีเซียเราไม่ได้ไปตีเมืองนู้นเมืองนี้ นะ เรามีกองทัพละโวไงกองทัพศรีวิชัยไงศรีวิชัยคุมทางทะเลละโวดูแลทางบกมีสยามเป็นกษัตริย์ปกครองสูงสุดคนที่เป็นเจ้าเมืองนั่นแหละเขาเรียกว่าขอมขอมขอมและก็ขอม มันไม่ใช่เผ่าพันธุ์ แปลว่าเจ้าเมืองว่าจะอยู่ทางทิศใต้หรือทิศเหนืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราพูดถึงเจ้าเมืองอ่ะสมมติเราพูดถึงผู้ว่าเนี่ยมันก็เหมือนกัน พูดถึงพ่อเมืองพูดถึงผู้ว่าอ๋อผู้ว่าทางเหนือผู้ว่าทางใต้อะไรเงี้ย เขาก็จะบอกกันอย่างนี้แต่ไม่ได้หมายถึงพวกเขมร ขอมมันเป็นตำแหน่งราชการ ของพวกสยามอักษรขอมเป็นอักษรราชการของพวกสยาม นะ ไม่เกี่ยวกับเขมร ยังมีไอ้อะไรนะไอ้พวกมะเขือเทศไอ้นักวิชาการอิสระจะอวยเขมรกันอย่างเดียว นะจะบอกอารยธรรมเป็นเขมรอักษรเราก็เขมร ภาษาก็เขมร อะไรนะยืมภาษาเขมรมาใช้ยืมราชาศัพท์เขมรมาใช้ อย่างคำว่าสวงเสวยหรืออะไรอะไรของมัน เขมรไม่มีกษัตริย์ กูจะไปยืมคำราชาศัพท์เขมรมาใช้ได้ไงปัญญาอ่อนนะไอ้พวกเนี้ยเวลาเราฟังอะไรเนี่ยเราคิดให้หนักนะคิดให้เป็นนะ เขมรไม่มีกษัตริย์จะมีราชาศัพท์ได้ไง ตลกป่ะตลก เพียงแต่ว่าเราอ่ะไม่มีข้อมูลที่จะไปโต้แย้งมัน ดังนั้นเนี่ยไอ้นักวิชาการอวยเขมรเหล่านี้มันก็จะอวยเขมรของมันอย่างเงี้ยกษัตริย์เขมรชื่ออะไร ไม่มีนะอย่างทุกวันนี้มันไม่เคยมีประเทศเขมรนะ กษัตริย์เขมรไม่เคยมีมาก่อนในอดีตเลยมีแต่กษัตริย์สยาม มีจีนเขียนอยู่ประเทศเดียวประเทศที่อยู่ทางทะเลจีนใต้มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลเทียบเท่าจีนในตอนนั้น มีกษัตริย์ผู้หนึ่ง สยามปกครองเมืองพันเมืองจังหวัดของสยาม ก็คืออาณาจักรนี่แหละไออาณาจักรเนี่ยมันแปลว่าเมืองแปลว่าจังหวัดไม่ใช่แปลว่าประเทศ เจ้าของอาณาจักรก็จึงเป็นแค่ราชา จึงเป็นแค่พ่อเมืองจึงเป็นแค่ผู้ว่า นะปกครองเมืองเหล่านี้อยู่ จีนบันทึกถึงสยาม ประเทศสยามเสียมกุกเสียมหลอกกุกไอ้คำว่ากกอ่ะนั่นแหละไอ้ตัวนั้นมันแปลว่าประเทศ เสียมไซมเสียมหรือมันจะออกว่าเสียนหรือแล้วแต่ลิ้นใครมันถนัดยังไงก็ หรือเสียมหล่อตือไอ้หมูสยามอ่ะเคยได้ยินป่ะเสียมหล่อตือ ทุกวันนี้ถามคนจีนเนี่ยก็ยังเรียกเราเสียมหล่อตือเสียมสยาม นี่แหละเสียมนี่แหละคือสยามเสียมกกเสียมกอกก็แปลว่าสยามประเทศไอ้นักวิชาการบ้านเราบอกสยามไม่มีหรอกประเทศสยามไม่มีสมัยก่อนมันปกครองเป็นรัฐรัฐรัฐ มึงบ้าป่ะเนี่ย ไปดูบันทึกจีนชัดเจนเลยว่า สยามก็คือจักรวรรดิ ปกครองราชาพันคน ปกครองเมืองพันเมืองแล้วคุณดูชื่อเมืองบางประเทศที่เกิดใหม่เหล่านี้ดู แม่น้ำลำคลองหรือว่าชื่อไอ เรียกสรรพนามต่างๆเนี่ย มันชื่อสยามทั้งนั้นที่บอกภาษาไทยกระไดอะไรที่อยู่ในลาวอยู่ในเวียดนามอยู่อะไรก็มันพวกสยามทั้งนั้นชนร้อยเผ่า สยามเป็นประเทศใหญ่มีชนร้อยเผ่าไปยันอินเดียนู่นน่ะอินเดียก็มีแต่ราชานะ ขี่ช้างกันทั้งนั้นน่ะ ไม่มีกษัตริย์เพราะกษัตริย์คือสยามตอนนั้นไม่มีประเทศอินเดียจะเป็นอารยธรรมอินเดียได้ไง อย่างรามเกียรติ์เงี้ย ได้รับอะไรนะได้รับมาจากไอ้รามายณะมาจากอินเดียก่อนจะเข้าสู่เขมรหรืออะไรแม่งบ้าป่ะเนี่ย ไอ้ มะเขือเทศอะ โยงเข้าเขมรหมดเลยเขมรไม่มีกษัตริย์มึงจะเข้าไปเขมรไปทำอะไรประเทศเขมรยังไม่มีเลยมึงไม่เข้าใจหรือไง กษัตริย์เขมรก็ไม่มี ถ้ากษัตริย์เขมรมีนะตายห่าแล้ว เนี่ยมันเลอะเทอะใจคนพวกนี้นะ เขมรเคยปกครองอยู่ภาคกลางอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นชนชั้นปกครองก่อนที่สยามที่เป็น ค้าขายจนร่ำรวยล่องมาจากทาง น่านเจ้ามาจากทางตอนใต้ของจีนน่ะแล้วก็ มาขับไล่ พวก ขุนนางเขมรออกไปมึงบ้าแล้วนะไอ้พวกนี้ ฝันเลอะเทอะนะผมบอกว่าเลอะเทอะดีกว่า ดังนั้นเนี่ย ที่เราบอกว่าภาษาไทยกระไดนู่นไปไทยอาหมไปเคยได้ยินไหม ไทยอิสลามไทยอาหมไปที่อินเดียไปอยู่ที่อินเดียนั่นแหละพวกสยามทั้งนั้น หรือไป12 ปันนาหรือคนที่อยู่อะไรนะมณฑลยูนานก็ยังพูดภาษาไทยได้ คุณมิ่งคุณหมิงขุนมิ่งเพี้ยนเป็นคุณหมิงขุนหลวงเพี้ยนเป็น คุณหลวงคุณหลุนนะมันสำเนียงมันออกไม่ได้มันก็ออกจริงๆนั่นแหละก็เป็นจังหวัดของสยามนะ12 พันนา12จุไทยภาษาสยามป่ะ แต่ ภาษาไทยไหมใช่ แต่ไม่ใช่ดินแดนของไทยเหรอ ไม่สงสัยเหรอ กองกบเนี้ยหรือว่ายุคโลหะสำริดเนี่ยกองกบอะไรก็กระเด็นไปอยู่ที่เวียดนามไอ้นู่นก็มี เนี่ยมันเป็นพวกกอง ใช้ในงานพิธีของพวกสยาม แต่เราไม่รู้สำริดผลิตที่ไหนก็ไม่รู้โยนไป ไออิหร่านไปแถวเปอร์เซียไปผลิตที่บ้านเราเนี่ยมันชื่ออยู่แล้วสำริดเรารู้จักสำริดไหม โลหะสำริดมีดีบุกกับทองแดง ดีบุกพบที่ไหนในอิหร่านก็มีนะดีบุกมันจะโยนไปทำมะเขืออะไรแหม อาวุธสำริดกองสำริดนี่พบในไทยเพียบเลย แต่โยนไปให้เปอร์เซียไปโยนไปให้อิหร่านมันก็มีนะสำริดมันก็มีดีบุกมีอะไรแหล่งผลิตมันอยู่ที่ไหน ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตัวชื่อมันก็สำริดอยู่แล้ว สำริดเราแปลออกไหม แล้วชนชาติที่ค้นพบไอ้พวกโลหะอะไรใหม่ๆหรือมันก็ต้องตั้งชื่อตามที่มันพบป่ะ สำริดเป็นภาษาเปอร์เซียเหรอ โอ้ตายห่าแล้วไปฟังไอ้พวกบิดเบือน แล้วมันเพื่อมันจะบอกว่าเราไม่มีตัวตนแต่ผมเนี่ยพยายามจะบอกว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนู้นนะ เรามีตัวตนตั้งแต่นั่นแล้วหรือว่าก่อนบันทึกจีนเรายิ่งใหญ่กว่าจีนจะสร้างประเทศด้วยซ้ำไปนะ แต่เราไม่รู้ ทำไมจีนมันถึงบันทึกคำว่าเสียมกุก สยามกุกเสียมหลอกกุกแล้วไปดูเด็กคนที่ไปเข้าเฝ้าอ่ะ อย่างรุทรวรมันส่งทูตหรือใครชัยสุริยะส่งไป มีเขมรส่งไปที่ไหน เขาก็ยังมีบันทึกชื่อเป็นภาษาไทยทั้งนั้นเลยชื่อคนที่เกี่ยวข้องแปลเป็นภาษาไทยเป็นภาษาเขมรที่ไหนอ่ะ นะโจเต้าควานไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ที่เมืองพระนครกษัตริย์เขมรที่ไหนอ่ะ ไปดูชื่อดิมันบอกตรงไหนว่าเป็นกษัตริย์เขมรนะ แล้วจีนไม่เคยรู้จักประเทศเขมรแล้วมึงจะไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เขมรที่เมืองพระนคร ตลกแล้ว โยงกันให้ดีนะจีนพูดแต่เสียมสยามนะ การไม่ว่าจะการเปลี่ยนบัลลังก์การขึ้นครองราชย์ใหม่เนี่ย เราไปบอกจีนให้รับรู้ว่าเอาเราเปลี่ยนแผ่นดินแล้วนะเราเปลี่ยนชื่อนะ อะไรอย่างเงี้ยจีนเขาก็จะรับรู้รับทราบแล้วก็จดบันทึกไว้ว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้ามีใครขึ้นมาใหม่คนนี้คนนี้นะได้รับการ สืบบัลลังก์ต่อจากคนนี้คนนี้เขาก็จะเขียนบันทึกไว้ไปหาอ่านดูนะประวัติศาสตร์ไทยนะจะได้ตาสว่างนะ ชื่อไอ้คนที่เกี่ยวข้องนำทูตไปก็ดีนำสารไปก็ดีเป็นราชทูตไปก็ดีหรือใครก็ดี นะ ชื่อสยามทั้งนั้น เฮ้ยแต่ไม่รู้เป็นประเทศไหน สยามกกกกแปลว่าประเทศไอ้เสียมกกอ่ะเสียมอ่ะ SIAM อ่ะมันก็ออกอยู่แล้วว่าเสียม กกมันแปลว่าประเทศไปดูภาษาจีนแล้วจะเข้าใจเนสยามนี่สยามกกที่สลักไว้อ่ะมันลบทำลายไปแล้วไง ปิดทับกั้นไว้ พอผมพูดเรื่องนี้ปุ๊บมันกลัวเราจะนำสืบความจริงได้มันลบเลย ย้ายที่เลยอย่างเงี้ย นะไปดูคลิปเก่าๆผมพูดมาแม่งทำลายหมดอะไรที่บอกหรือไม่งั้นว่าไอ้จารึก500แผ่นนะ500แผ่นจารึกที่อยู่ที่เมืองพระนครน่ะ อยู่ที่นั่นน่ะ อักษรขอมโบราณมันอ่านออกที่ไหน นะมันแปลไม่ได้จนทุกวันนี้โธ่แม่กัน หนังสือเล่มเดียวมึงอ่านไม่จบไงถ้ามึงเจ้าของ อักษรน่ะ มันอ่านไม่จบอ่านไม่เป็นมันอ่านอักษรขอมไม่ได้ นะ และนักวิชาการบ้านเราก็อย่างนี้แหละเวลาไปเจออักษรขอม <coughs> ถ้าเขาเกิดผมเคยอ่านนะเคยไปอ่านเจอที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนี่ยลองไปดูเขาจะไปแปล มาถึงปุ๊บนาย ขี่ม้า แม่งลบทิ้งอ่ะลบชื่อตรงนั้นทิ้งอ่ะ ถ้าเป็นชื่อคนชื่ออะไรเนี่ยมันก็ลบทิ้งตามที่ผมบอกอ่ะชื่อสยามเนี่ยมันลบทิ้งหมด ขี่ม้านำสารไปที่นู้นที่นี้อะไรเงี้ยมันลบทิ้งถ้าเป็นชื่อคนแล้วดูสังเกตดูมันจะหายตรงชื่อคนอ่ะ ไปดูจารึกแต่ละนั่นในประเทศไทยมันจะหายตรงชื่อคน ไม่รู้ใครเป็นคนแปลนั่นแหละแล้วมันจะแตกหักบิ่นตรงนั้นอ่ะ ลองไปค้นดูแล้วจะรู้เลยว่าผมก็รู้อยู่แล้ว และคนพวกนักประวัติศาสตร์เราแม่งก็ชอบช่วยกันบิดเบือนประวัติศาสตร์นะโยนให้เขมรโยนให้เขมร อย่าบอกว่าแหมมันยังแยกเขมรกับกัมพูชาไม่ออกเลย นะ เขมรไม่มีประเทศเขมรเป็นทาส มันเรียกตัวเองว่าขแม นะไม่ใช่เรียกคำว่าก๋อมก๋อมก็พยายามจะบิดให้มันเป็นก๋อมเป็นขอมคือก่อนเรียกเพี้ยนมาเป็นขอม มันไม่ใช่ชนชาติไม่ใช่ชนเผ่า ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ ไม่ใช่เขมรพอเราไปตีเขมรปุ๊บไอ้พวกนี้แม่งก็ เฮโลเฮโล เหมือนกับชุดไทยอ่ะเว้ยนี่ชุดเขมรนี่มวยไทยมวยเขมร แล้วก็ไอ้นักประวัติศาสตร์เรานี่เองแหละตัวปัญหา ออกมาแก้ต่างให้เขมรตลอด นะบางทีมันก็ไม่รู้เรื่องราวของเราเท่าไหร่ทั้งหรอกไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเราเนี่ยจะแก้ต่างให้ อ๋อมันไม่ใช่หรอกนี่เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันเพี้ยนมาอย่างนี้ไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แก้ตัวให้มันเสร็จ นี่คือความอาชานิยมไม่ตรงไปตรงมาอย่างผมเนี่ยตรงไปตรงมา ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แค่นั้นแหละ นะ ทีนี้อย่างเราพบอารยธรรมสีเทพนะ ก็เป็นอารยธรรมสยาม นะ สีเทพเป็นสมัยทวาราวดีและทวาราวดีใช่คนสยามไหม ไม่รู้คนที่ไหนแต่มันสร้างอารยธรรมใหญ่อย่างนั้นได้ไงอ่ะ ไม่ใช่สยามเหรอ ไม่รู้ประเทศสยามไม่เหมย บรรลัยนะ ไอ้พวกนี้มันบรรลัยไง ปัญหาอยู่ก็คือ ชื่อผู้คนชื่อผู้ปกครองเมืองอ่ะสยามทั้งนั้นแหละนะ เราแปลได้ทั้งนั้นแหละ นะไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพระวะ วรมันหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหันษาวรมันอีสานวรมันนั่นเป็นภาษาไทยทั้งนั้น เป็นพวกสยามทั้งนั้น แล้วก็ไปอ้างเราไปตีลบลาฆ่าฟันแทงกันมา ไปปล้นเมืองเขาไปนู่นไปนี่นักประวัติศาสตร์แม่งจะถนัด ไอ้เรื่องใส่ร้ายประเทศชาติตัวเองอ่ะ <coughs> นะ ใส่ร้ายประเทศชาติตัวเองอ่ะ เราว่าเป็นกษัตริย์มาตั้งนานแล้วทำไมมึงรู้ได้ไงสยามเป็นกษัตริย์ เรานับพิสูจน์ได้ไหมว่าสร้างอารยธรรมสีเทพอ่ะเป็นสยาม ได้ ก่อนหน้าสีเทพอ่ะสมมุติเราไปขุดเจอที่โนนวัดอ่ะ ถ้ามันมีพวกวัตถุโบราณก็ดีหรืออะไรก็ดีเราจะรู้ไหมว่า ใครเป็นคนสร้างไอ้พวกสิ่งเหล่านั้นไว้ได้ 6,000 ปีที่แล้วเนี่ยนะ ได้ถ้าผมเห็นซากอารยธรรมก็ดีหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นในสมัยนั้น ผมจะนำพิสูจน์ได้ นะ ลูกศิษย์ที่รับฟังอยู่เนี่ยก็คง ยืนยันนะ ใครๆที่เคยเห็นแล้วว่าเราจะยืนยันอารยธรรมสยามได้ไหม ได้นะ เดี๋ยวนี้ถ้าเพื่อนๆเคยเรียนรู้ไปแล้วเนี่ย ความรู้ผมอ่ะมันจะเข้าไปครอบคลุมยันนู้นเลย ยันวัตถุโบราณที่ชนชาติสยามมาสร้างไว้ ได้นะ มันจะยืนยันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะอย่างโนนวัดเนี่ยเพิ่งขุดสมมุตินะอย่างโนนวัดเพิ่งขุดแล้วเราพิสูจน์คาร์บอน14ก็ดีหรืออะไรก็ดีว่าอารยธรรมยุคนั้นมัน 6,000 ปีที่แล้ว แล้วถ้ามันมีส่วนหนึ่งส่วนใดถ้ามันเป็นพวกเครื่องถ้วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่ผมมองว่าไอ้คนในยุคนั้นเขาสร้างขึ้นผมจะนำพิสูจน์ได้ เมื่อนำพิสูจน์ได้ว่าไอ้ คนที่สร้างอารยธรรมเนี้ยเป็นคนชาติไหนเป็นคนพวกไหน มึงทำยังไงใช่ไหมน่าสนใจนะมึงจะตรวจสอบยังไง คนชาติไหนไปสร้างไว้มึงรู้ได้ยังไงมึงก็เกิดไม่ทันเมื่อ 6,000 ปีที่แล้ว นำพิสูจน์ได้ไง คนสยามเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะจุดที่ไคลแม็กซ์